สวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้มาเรียนกับคุณครูส้มนะคะเรื่องแต่งตัวอย่างไรไม่ให้เกิดปัญหาค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้วันนี้มาตรฐานการเรียนรู้ที่เราจะเรียนคือว 4.2 ค่ะ ต่อมามาดูตัวชี้วัดนะคะตัวชี้วัดที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะคือว 4.2 ป 1/1 และว 4.2 ป 1/2 ค่ะ ต่อมาเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะจุดประสงค์ที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้มีอยู่ 4 ข้อค่ะข้อ 1 ระบุปัญหาการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันค่ะ ข้อ 2 วิเคราะห์ปัญหาและเรียนรู้ปัญหาอย่างรวดเร็วค่ะ ข้อ 3 การเขียนแผนภาพความคิดและแต่งตัวอย่างไรไม่ให้เกิดปัญหาค่ะ ข้อ 4 มีความกระตือรือร้นในการที่จะปฏิบัติกิจกรรมค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะเด็กๆมาทบทวนความรู้กันก่อนนะคะ ครั้งก่อนเมื่อเราเรียนครั้งก่อนที่ผ่านมานะคะปัญหาคืออะไรคะเด็กๆจำได้ไหมคะ อะไรคือความหมายของคำว่าปัญหาค่ะเด็กๆช่วยกันตอบหน่อยค่ะ เอ๊ะคุณครูได้ยินเสียงนักเรียนตอบหลายคนเลยค่ะ นักเรียนตอบว่าปัญหาคือ ข้อสงสัยข้อขัดข้องอุปสรรคใช่ไหมคะเด็กๆตอบได้ถูกต้องมากเลยค่ะ เด็กๆคะคุณครูมีภาพ2ภาพตัวอย่างมาให้นักเรียนดู2ภาพนะคะเป็นภาพเด็กผู้หญิง ทำอะไรคะและเด็กผู้ชายกำลังแสดงอาการอะไรคะ เด็กๆช่วยกันตอบให้คุณครูหน่อยค่ะ คุณครูได้ยินเสียงเด็กๆตอบนะคะ เด็กผู้หญิงกำลังใส่เสื้อผ้าและใส่เสื้อผ้าไม่ได้ใช่ไหมคะก็เลยให้คุณแม่ช่วยติดกระดุมให้ค่ะส่วนเด็กผู้ชายกำลังทำอะไรคะ เด็กผู้ชายกำลังติดกระดุมและหาวิธีติดกระดุมของตัวเองนะคะซึ่งเป็นการติดกระดุมที่ช้ามากเพราะไม่ถนัดนะคะ คำถามต่อไปนะคะเด็กๆเห็นภาพสองภาพนี้แล้วเด็กๆเคยเกิดปัญหาแบบนี้ไหมคะ คุณครูได้ยินเสียงนักเรียนตอบมาว่าเคย บางคนเคย และบางคนไม่เคย ใช่ไหมคะ นักเรียนคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นมานะคะ ปัญหามีหลายอย่าง อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์และเหตุการณ์ค่ะ เด็กๆ คะ ในชีวิตประจำวันของนักเรียน นักเรียนจะต้องพบกับสิ่งต่างๆ อีกมากมาย บางปัญหาเป็นสิ่งที่นักเรียนไม่สามารถแก้ปัญหาด้วยตนเองได้ อย่างเช่น ปัญหาที่นักเรียนแต่งตัว ผูกเชือกรองเท้าไม่ได้ ติดกระดุมช้า ทำให้นักเรียนแต่งตัวช้าไปโรงเรียนสายค่ะ นักเรียนคะ คุณครูมีตัวอย่าง นักเรียนไปโรงเรียนสายวันนี้มาให้ดูนะคะ เพราะใช้เวลาในการแต่งตัวนาน การแก้ปัญหานี้นักเรียนทำได้โดยการแต่งตัวให้เร็วขึ้น เตรียมอุปกรณ์ เครื่องแต่งตัว และจัดเตรียมลำดับขั้นตอนการแต่งกายให้ถูกต้องค่ะ ตัวอย่างเช่น ในวันนี้นักเรียนจะต้องไปโรงเรียน โดยนักเรียนจะต้องนำชุดออกกำลังกาย เสื้อกางเกง รองเท้า และอุปกรณ์ไปโรงเรียนด้วย ในการที่นักเรียนจะต้องไปโรงเรียนพรุ่งนี้เพื่อลดการเสียเวลาในการแต่งตัว นักเรียนจะต้องเตรียมอุปกรณ์ ชุดออกกำลังกายให้พร้อมในวันพรุ่งนี้เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในการแต่งตัวค่ะ นักเรียนคะ คุณครูมีคำถามมาให้นักเรียนตอบค่ะ คำถามชวนคิดวันนี้ก็คือ นักเรียนจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรบ้าง เพื่อให้การแต่งตัวให้เร็วขึ้นกว่าเดิม และไม่ให้เกิดปัญหาในระหว่างการแต่งตัวค่ะ เด็กๆช่วยกันคิดและช่วยกันตอบคำถามคุณครูนะคะ คุณครูได้ยินเสียงนักเรียนตอบมา2 คน บางคนบอกว่าอาบน้ำให้เร็วขึ้น ตื่นให้เร็วขึ้น มีอะไรอีกบ้างคะ นักเรียนช่วยกันคิดค่ะ อ๋อ ส่วนที่ทำไม่ได้ นักเรียนต้องแจ้งผู้ปกครองให้ผู้ปกครองช่วยในการแต่งตัวค่ะ อย่างเช่น อะไรบ้างคะที่นักเรียนทำไม่ได้ สวมเสื้อไม่ได้ ติดกระดุมไม่ได้ มีอะไรอีกบ้างคะ คาดเข็มขัดไม่ได้ นักเรียนคะ ในส่วนที่นักเรียนทำไม่ได้นะคะ มันคือปัญหา ซึ่งปัญหาหลายๆอย่าง นักเรียนจะต้องแก้ปัญหาให้ถูกกับเหตุการณ์กับสถานการณ์นะคะ เพื่อไม่ให้มีปัญหาในการแต่งตัวค่ะ นักเรียนคะ คุณครูมีตัวอย่างมาให้นักเรียนดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ นักเรียนใส่เครื่องแบบลูกเสือไม่ครบ เพราะหาผ้าพันคอ บ็อกเกิล เข็มขัดไม่เจอ ปัญหานี้ก็คือนักเรียนสวมใส่ชุดลูกเสือไปโรงเรียน แต่อาจจะไม่ได้ใส่ผ้าพันคอ หรือไม่ได้คาดเข็มขัดนะคะ นักเรียนสามารถแก้ปัญหานี้ได้โดยนักเรียนจัดเก็บเครื่องแบบอุปกรณ์ไว้ในที่เดียวกัน นะคะเพื่อลดเวลาในการหาง่าย ในการแต่งตัวไปพรุ่งนี้อย่างเช่นนักเรียนจะต้องจัดเก็บถุงเท้าให้เป็นคู่ จัดเก็บหมวก เสื้อ เข็มขัดและอุปกรณ์ต่างๆที่จะนำไปไว้ในชุดเดียวกันในกลุ่มเดียวกันเพื่อให้ไม่เสียเวลาในการหาอุปกรณ์ในตอนเช้าและก็สะดวกในการแต่งตัวค่ะ นักเรียนคะคุณครูมีคำถามมาถามนักเรียน นักเรียนจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรบ้างคะเพื่อให้การแต่งตัวได้เสร็จทันเวลาและแต่งตัวสวมเครื่องแบบได้ครบถูกต้องที่สุดค่ะ นักเรียนช่วยกันตอบนะคะ คุณครูได้ยินเสียงนักเรียนตอบมาว่าการที่นักเรียนจะต้องแต่งตัวให้เสร็จทันเวลา นะคะแล้วก็ถูกต้องที่สุดนักเรียนจะต้องมีการวางแผนตามขั้นตอนตามรายการที่เรากำหนดไว้ นะคะ นักเรียนก็จะไม่เสียเวลาในการแต่งตัวค่ะและก็จะไม่เกิดปัญหาในการแต่งตัวในระหว่างที่นักเรียนจะแต่งตัวตอนเช้าค่ะ นักเรียนคะนักเรียนจะเห็นได้ว่าปัญหาบางปัญหานักเรียนสามารถแก้ปัญหาได้ง่ายๆค่ะด้วยตนเองและอาจมีวิธีการแก้ปัญหาอยู่หลายวิธีค่ะนักเรียนจะต้องศึกษาปัญหาว่าปัญหานั้นคืออะไรค่ะอะไรที่เป็นปัญหาและมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรค่ะซึ่งนักเรียนจะต้องวางแผนอย่างเป็นขั้นเป็นตอนและมีการทำงานอย่างเป็นระบบค่ะ นักเรียนคะคุณครูมีคำถามต่อไปนี้มาให้นักเรียนตอบคำถามกันค่ะ การแต่งตัวไปโรงเรียนของนักเรียนมีขั้นตอนย่อยๆอะไรบ้างคะ เด็กๆช่วยกันคิดนะคะแล้วช่วยคุณครูตอบมาคนละ1คำตอบค่ะ ได้ยินเสียงเพื่อนๆตอบมาแล้วคำตอบที่1เพื่อนตอบว่าสวมชุดชั้นใน ต่อไปทำอะไรคะ สวมเสื้อนักเรียน ขั้นตอนต่อไปทำอะไรคะ สวมกางเกงสวมกระโปรง คาดเข็มขัด สวมถุงเท้า สวมรองเท้า เด็กๆตอบเก่งมากเลยค่ะ คำถามต่อไปนะคะ ในระหว่างการแต่งตัวนักเรียนพบปัญหาอะไรบ้างคะ ช่วยกันตอบเลยค่ะ มีปัญหาคือ อย่างเช่น นักเรียน คาดเข็มขัดไม่ได้ ติดกระดุมช้า ผูกเชือกรองเท้าไม่ได้เด็กๆเก่งมากเลยค่ะช่วยกันตอบหลายคนเลยค่ะให้ความร่วมมือในการเข้าร่วมกิจกรรมได้ดีมากเลยค่ะ นักเรียนคะในขั้นตอนการปฏิบัติกิจกรรมคุณครูขอให้นักเรียนแบ่งกลุ่มตามความเหมาะสมนะคะร่วมกันคิดวิเคราะห์เรียงลำดับขั้นตอนการแต่งตัวอย่างไรไม่ให้เกิดปัญหาค่ะแล้วเขียนแผนภาพความคิดลงในแผนภาพความคิดกระดาษเทาขาวนะคะที่นักเรียนเตรียมมาสำหรับนักเรียนออนไซต์นักเรียน เขียนลงไปในกระดาษเทาขาวได้เลยนะคะเตรียมสีดินสอนะคะแล้วก็สมุดจดมาด้วยค่ะ ส่วนนักเรียน เรียนออนไลน์ค่ะนักเรียนแบ่งกลุ่มในกลุ่มเพื่อนออนไลน์นะคะแบ่งกลุ่มละ5คนนะคะแล้วก็แบ่งหน้าที่การทำงานนะคะตามกิจกรรมได้เลยค่ะ นักเรียนมาดูกิจกรรมนะคะกิจกรรมการแต่งตัวอย่างไรไม่ให้เกิดปัญหานะคะให้นักเรียนเติมตัวเลขลงในรูปภาพตามขั้นตอนที่ถูกต้องนะคะเรียงลำดับขั้นตอนการแต่งตัวอย่างไรไม่ให้เกิดปัญหาค่ะ เด็กๆคะเด็กๆพร้อมแล้วถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมได้เลยนะคะ คุณครูให้เวลาในการทำกิจกรรมสักครู่ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆนักเรียนทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะถ้านักเรียนทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูขั้นตอนการแต่งตัวไปโรงเรียนของตนเองค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ การแต่งตัวเริ่มต้น 1. สวมชุดชั้นใน 2. สวมเสื้อนักเรียนค่ะ 3. สวมกางเกงหรือกระโปรงค่ะ 4. คาดเข็มขัดค่ะ 5. สวมถุงเท้า และ 6. สวมรองเท้าเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ในการแต่งตัวนะคะนักเรียน เราสามารถสลับขั้นตอนการแต่งตัวได้ เป็นบางอย่างเป็นบางขั้นตอนค่ะ บางขั้นตอนอย่างเช่นนักเรียนจะ สวม รองเท้าก่อนถุงเท้าไม่ได้ค่ะนักเรียนจะต้องสวมถุงเท้าก่อนรองเท้าอย่างเช่น การคาดเข็มขัดนักเรียนจะต้องสวมกางเกงก่อนแล้วค่อยคาดเข็มขัดทีหลังค่ะนักเรียนจะไม่สามารถสลับขั้นตอนการ คาดเข็มขัดก่อนแล้วค่อยมาสวมกางเกงค่ะ นักเรียนคะปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันย่อมมีความแตกต่าง แต่มีวิธีการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ถูกต้องเหมาะสมกับสถานการณ์และเหตุการณ์ต่างๆนั้นอย่างเป็นลำดับขั้นตอนมีทั้งการใช้ภาพสัญลักษณ์ข้อความที่เป็นส่วนประกอบอย่างเป็นระบบค่ะ ในขั้นตอนการสื่อสารและการนำเสนอข้อมูลนะคะ คุณครูขอให้นักเรียนส่งตัวแทนกลุ่ม ออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน โดยให้นำเสนอขั้นตอนการแต่งตัวอย่างไรไม่ให้เกิดปัญหาค่ะให้นักเรียนช่วยกันแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนความคิดนำเสนอช่วยกันตรวจสอบข้อมูลค่ะ เด็กๆ คะ เมื่อเราเรียนจบเนื้อหากันแล้ว เรามาทำแบบทดสอบหลังเรียนกันค่ะ ข้อ 1 สวมถุงเท้า สวมรองเท้า สวมเสื้อ สวมกางเกง สวมชุดชั้นใน ข้อ 2 สวมถุงเท้า สวมชุดชั้นใน สวมเสื้อ สวมกางเกง สวมรองเท้า ข้อ 3 สวมชุดชั้นใน สวมเสื้อ สวมกางเกง สวมถุงเท้า สวมรองเท้า นักเรียนตอบข้อไหนคะ ช่วยกันคิดและช่วยกันตอบได้เลยค่ะ ตอบข้อไหนคะ บางคนตอบข้อ 1 บางคนตอบข้อ 2 มีใครตอบอีกไหมคะ ตอบข้อ 3เด็กๆคะ เรามาดูเฉลยกันค่ะว่าตอบข้อไหนคะ คำตอบก็คือข้อ 3 ค่ะ ตอบข้อ 3 นะคะ เพราะการแต่งกายจะต้องเริ่มต้นตั้งแต่สวมชุดชั้นในก่อน แล้วมาสวมเสื้อค่ะ สวมกางเกง สวมถุงเท้า และถึงจะสวมรองเท้าค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อใดเรียงลำดับการเตรียมชุดนักเรียนเพื่อให้พร้อมสวมใส่ไปโรงเรียนได้ถูกต้องคะ กอไก่คือซัก ขอไข่คือรีด คอควายคือตากให้แห้ง เด็กๆต้องวิเคราะห์นะคะว่านักเรียนจะต้องเรียงลำดับอย่างไร ไปดูข้อคำตอบกันค่ะ ข้อ 1 กอไก่ ขอไข่ คอควาย ข้อ 2 คอควาย กอไก่ ขอไข่ ข้อ 3 กอไก่ คอควาย ขอไข่ เด็กๆวิเคราะห์กันก่อนนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะตอบนะคะ เพื่อให้ตอบให้ถูกต้องที่สุดค่ะ ตอบข้อไหนกันคะ เด็กๆตอบข้อ 1 เพื่อนตอบข้อ 2 มีใครตอบข้อ 3 ไหมคะ เรามาดูเฉลยกันค่ะนักเรียน ข้อนี้ตอบข้อ 3 ค่ะ เพราะการเตรียมชุดนักเรียนเพื่อให้สวมใส่ได้ไปโรงเรียนควรเรียงลำดับขั้นตอนดังนี้ค่ะ นักเรียนจะต้องซักก่อน แล้วค่อยตากให้แห้งค่ะ และสุดท้ายก็คือรีดค่ะ มาดูคำถามข้อต่อไปค่ะ การที่จะแก้ปัญหาได้สำเร็จ ขั้นตอนสำคัญที่สุดคือข้อใดคะ ข้อ 1 การวางแผน ข้อ 2 การลงมือแก้ปัญหา ข้อ 3 การศึกษาปัญหาค่ะ เด็กๆช่วยกันคิดและช่วยกันตอบค่ะ เราจะเลือกข้อไหนกันดี ตอบข้อ 2 เหรอคะ มีใครตอบข้อ 1 ไหมคะ เพื่อนบางคนบอกตอบข้อ 3เรามาดูเฉลยกันค่ะว่าตอบข้อไหนกัน ตอบข้อ 1 ค่ะเด็กๆ เพราะขั้นตอนการวางแผนเป็นขั้นตอนการกำหนดขั้นตอน วิธีการและเครื่องมือที่ใช้ในการแก้ปัญหาค่ะ ซึ่งถือว่าขั้นตอนนี้สำคัญที่สุดค่ะ นักเรียนคะ ในการเรียนรู้วันนี้เรามาถึงขั้นตอนการประเมินผลการเรียนรู้แล้ว ให้นักเรียนลองประเมินผลตนเองสิคะว่า นักเรียนได้ความรู้อะไรไปบ้างคะวันนี้ นักเรียนรู้จักขั้นตอนการแต่งตัวไปโรงเรียนอะไรบ้างคะ และมีวิธีการแก้ปัญหาในระหว่างการแต่งตัวอย่างไรบ้าง มีนำความรู้ที่ได้ไปใช้กับตนเองและครอบครัวอย่างไร เด็กๆช่วยกันตอบนะคะ แล้วลองประเมินตนเองค่ะ เด็กๆคุณครูได้ยินเสียงเพื่อนๆตอบมาหลายคนเลยค่ะ เพื่อนๆตอบว่า ได้รู้จักขั้นตอนการแต่งตัวไปโรงเรียนค่ะ อย่างเช่น การติดกระดุมช้า มีวิธีการแก้ปัญหาก็คือ เด็กๆฝึกสวมเสื้อ และติดกระดุมด้วยตนเองบ่อยๆ เพื่อให้เกิดความชำนาญค่ะ หรือให้ผู้ปกครองช่วยสอนวิธีการติดกระดุมนะคะ และนำความรู้ที่ได้ไปแก้ปัญหาค่ะ ในชีวิตประจำวันของตนเอง และครอบครัวของตนเองต่อไปค่ะ ในการประเมินการเรียนรู้ ในการเรียนวันนี้ นักเรียนทุกคนผ่านจุดประสงค์การเรียนรู้ทั้ง 4 ข้อค่ะ ข้อ 1 ระบุปัญหาและเรียนรู้ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ข้อ 2 วิเคราะห์ปัญหาและเรียนรู้ปัญหาอย่างรวดเร็วค่ะ ข้อ 3 เขียนแผนภาพความคิด แต่งตัวอย่างไรไม่ให้เกิดปัญหา และข้อ 4 มีความกระตือรือร้นในการปฏิบัติกิจกรรมค่ะ ในการเรียนวันนี้นะคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ นักเรียนคะ ในการเรียนวันนี้คุณครูหวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้จากการทำกิจกรรม และได้รับความรู้ในเรื่องการแต่งตัวอย่างไรไม่ให้เกิดปัญหา เรียงลำดับขั้นตอนการแต่งตัวได้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับชั่วโมงนี้ สวัสดีค่ะ